นึกภาพไม่ออกว่าพระจันทร์ฉายจะแพ้ให้กับโจนาธานดิเบลล่าได้ยังไง พระจันทร์ฉายจัดอยู่ในหนึ่งในรายชื่อที่ผมได้ list เอาไว้ว่าเป็นอีกหนึ่งยอดฝีมือ ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มของเพชรรุ้งไฟ ฉะนั้นฝีมือแบบเขาเนี่ย ยากมากที่จะแพ้ได้ แต่มันก็มีตัวช่วยหลายอย่าง เพราะว่า ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว ก็พอที่จะเห็นภาพว่าตอนเจอกันมันออกมาประมาณไหน พระจันทร์ฉายเขาไม่มีปัญหากับการต่อยสามยก และเขาเคยชินกับการต่อยห้ายก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไฟท์ชิงแชมป์หรือไม่ชิงแชมป์จะสามหรือห้ายกเนี่ย ดูเขาชิลหมดเลยอะรอบนี้ผมมองว่าลูกจะแจ้ง พระจันทร์ฉายอาจจะยังทำได้ดีอยู่ แต่เราก็มองข้ามโจนาธานไม่ได้ เพราะคนนี้ออกหมัดเร็วเตะเร็วทุกอย่างเร็วจีเลย เขาอาจจะไม่ได้ครบเครื่อง ระดับสิบไอ้มดแดง แต่นี่คือเก้ามณีแดง เพราะฉะนั้นไม่ใช่เล่นๆ คู่นี้กองเชียร์อาจจะต้องลุ้นระทึกนิดนึง เพราะว่าจะบอกว่าฝีมือขาดกันเลยอะไรเงี้ยแบบห่างกันมากก็พูดอย่างนั้นไม่ได้ ใครจะบอกว่าพระจันทร์ฉายจะเป็นฝ่ายชนะก็ไม่น่าเกลียด จะบอกดิเบล่าสู้ได้แน่แล้วดิเบล่าอาจจะชนะก็ไม่น่าเกลียด เพราะฝีมือมันคู่คี่สูสีมากจริงๆ เชื่อไหมคู่นี้แค่คู่เดียวอ่ะผมใช้เวลาหลายเดือนเลยอ่ะในการแบบ ดูคลิปซ้ำๆอ่ะพยายามจะแบบไม่ลำเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วแบบดูวิธีการออกอาวุธอย่างเดียวเลยว่าเฮ้ยเป็นไปได้ทางไหนบ้าง สุดท้ายใกล้จะถึงวันชกแล้ว ก็ยังไม่ได้คำตอบ จนเมื่อกี้ก่อนจะทำคลิปเนี้ยก็ตัดสินใจแล้วว่าคิดว่าเปอร์เซ็นต์อะไม่ห่าง ปกติผมจะให้เปอร์เซ็นต์ทุกครั้งก่อนวันชกไม่กี่วันผมจะปล่อยคลิปที่เป็นบอกถึงเปอร์เซ็นต์ว่าคู่เนี้ย มั่นใจคนนี้กี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจคนนู้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเป็นคลิปบอกความมั่นใจ แต่ว่าพระจันทร์ฉายดิเบลล่านะเปอร์เซ็นต์คือจะเบียดกันเลยอะเพราะฉะนั้นไม่มีทางขาดอย่างที่รอบแรกต่อยกันอะ คนที่ชินกับมวยไทยก็จะบอกเอ่อพระจันทร์ฉายชนะ แต่ว่าคุณจาตรีถึงผมที่เมื่อก่อนผมชอบดูคิกบ็อกซิ่งของ Glory ของ เค วัน อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะมองอีกแบบหนึ่งว่าเฮ้ยการจิ้มปุ่มของดิเบล่ามันเยอะมากมันแบบปึ้ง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 ปล่อยทิ้งสามหมัดอะต่อยบนหนึ่งต่อยล่างหนึ่งแล้วขึ้นบนอีกหนึ่งอะบางทีมันเข้าแค่สองหมัดแต่มันปึ้ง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 มันมันเร็วแล้วก็ จำนวนการจิ้มปุ่มอะ กดเซ็นเซอร์ของเขาอะมันเยอะมาก ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยผมจะเหลื่อมมาทางดิเบล่านิดนึงในตอนนั้นนะแต่กรรมการให้ไปทางไหนก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่ามันสูสีให้ทางไหนก็ได้ เอาจากไฟท์ที่แล้วก่อนข้อมูลไฟท์ที่แล้ว ผมรู้สึกว่าดิเบล่าทำได้ดีในช่วงยกแรกๆ แต่พอเป็นยกสี่ยกห้าแบบเนี้ยความเร็วดิเบล่าจะดู drop ลงนิดหนึ่งในขณะที่พระจันทร์ฉายเหมือนชินกับห้ายกมากเลยอะ ยกสี่ยกห้าคือไม่มีหมดเลยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าดิเบล่าดูเร็วกว่า แต่พระจันทร์ฉายคุ้นชินกับห้ายกมากกว่า เรื่องแรงไม่ตก ต้องให้พระจันทร์ฉาย คู่นี้ไม่อยากปฏิกืดเลยว่าใครเป็นฝ่ายชนะ แต่หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คงคาดหวังอยู่แล้วล่ะว่าบอกเถอะว่าใครชนะ เอาในมุมผมแล้วกันนะ อะไรก็เป็นไปได้คู่นี้อย่าไปคาดหวังเยอะ เพราะว่ามันสูสีทำใจเอาไว้ด้วย ผมมองไปที่ทักษะจำนวนการออกอาวุธ และเขาคนนี้ไม่ใช่พวกแบบขึ้นขึ้นลงลงแต่เขามีความคงเส้นคงวาสูงมาก อย่างเช่น ไฟนี้ต่อยดี ไฟต่อไปเขาก็จะต่อยสไตล์ของเขาอะไฟต่อไปเขาก็จะต่อยสไตล์ของเขาอีก จะไม่เหมือนกับบางคนที่แบบไฟนี้ต่อยแบบเนี้ย พอไฟหน้า เอ้าไม่ออกหมัดเลยเว้ย พอไฟถัดไป ออกหมัดเยอะซะงั้นพอไฟถัดไปไม่ออกหมัดเลยเว้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเขาไม่ใช่คนประเภทนั้น เขาขยันออกยังไงเขาก็ขยันออกแบบนั้น โจนาธานดิเบล่าเทียบทักษะนะเขาจะออกอาวุธเยอะ เข้าเป้าเยอะอยู่ที่ว่าคนมองทันหรือเปล่า พระจันทร์ฉายจะสวนหนักๆ พระจันทร์ฉายจะดูจะแจ้งกว่า แต่ดิเบล่าจะดูออกอาวุธเยอะกว่า ปัญหาคือถ้าไม่น็อกนะ กรรมการจะให้ใครไอ้ตรงนั้นแหละ แต่ถ้าจำเป็นต้องเลือกหนึ่งคนจริงๆ ที่ผมคิดว่าอาจเป็นฝ่ายชนะ ผมมองไปที่กติกา คิกบ็อกซิ่ง โจนาธานดิเบล่าอาจเป็นฝ่ายชนะสำหรับคนที่สมัครเป็นผู้ติดตามช่องผมที่หน้าโปรไฟล์นะ คนที่สมัครแล้วขอบคุณมากเลย ตอนนี้แบบสมาชิกเพิ่มขึ้นตลอดเลยอะ